สวัสดีครับอ้าวมาว่ากันต่อเลยนะครับสำหรับเดือนมีนาคมผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วลาคราวนี้ เราก็จะมาว่ากันต่อใน ดวงของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะครับ ดูกันนะครับว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง การงานการเงินอุปสรรคความรักเป็นไปในทิศทางไหนนะครับนะฮะมาดูกันเลยนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมชะตาชีวิตค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะฮะให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจด้านอาหารการกินนะครับดวงเป็นดวงแม่บ้านด้วยนะครับต้องบอกว่าดวงปีนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของคุณสุภาพสตรีนะฮะมีโอกาสที่คุณจะสามารถสวยเลือกได้เลยนะครับในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นปีอาจจะดูนิ่งๆไปบ้างนะครับคืออยู่ในระดับกลางๆคือ ถ้าปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นยังไงเนี่ยพอมาเข้าเดือน มกราคมกุมภาก็คือทางด้านการเงินก็ ยังคงทรงตัวนะครับธุรกิจการงานยังไม่เหมาะที่จะขยับขยายนะครับเพราะอยู่ในภาวะที่ยังกลางๆอยู่นะครับยังไม่ได้ออกหัวออกก้อยนะครับถ้าในเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าคุณเป็นดวงแม่บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สามีไปไหนทำอะไรยังไงคุณก็เป็นคนที่ใจเย็นนะฮะกลับมาก็ยังมีข้าวมีน้ำมีอาหารทุกอย่างเตรียมไว้รอไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับในเรื่องความรักเนี่ยก็คงบอกว่า ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้สวยทีเดียวนะครับคือคุณเป็นคนใจเย็นค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ปัญหาและอุปสรรคก็คือช่วงนี้การเงินการงานอาจจะดูมันซบเซาลงไปบ้างนะครับอาจจะต้องอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาดีที่จะขยับขยายหรือว่าช่วงเวลาดีที่การงานจะก้าวหน้าหากใครคิดอยากจะเปลี่ยนงานต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมปีนี้เนี่ยนะครับในช่วงต้นปีเนี่ยควรที่จะประวิงเวลาหรือว่ารอไปก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานหรือว่าถ้าคิดก็คือวางแผนไว้ก่อนได้แพลนไว้ก่อนได้แต่อย่าเพิ่งลงมือทำเพราะว่ามันจะเกิดมีปัญหาเอามาดูสถานการณ์รอบๆตัวนะครับ แม้ว่าสถานการณ์สถานการณ์รอบๆตัวเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านการเงินเนี่ยยังคงทรงตัวอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะเป็นผลพวงมาจากเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของอะไรหลากๆหลากหลายนะฮะแม้จะอยู่ในภาวะที่เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในในเรื่องของประเทศไทยแต่คุณก็ยังคงสามารถที่จะมีความสามารถที่จะหาเงินมาจุนเจือหรือว่ามาดูแลครอบครัวของคุณได้แต่ว่าไม่เหมาะที่จะขยับขยายนะครับเพราะว่าอยู่ในภาวะที่อาจจะยังต้องสะสมเงินหรือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเงินลงทุนของคุณอาจจะยังไม่พร้อมการขอกู้เงินจากแบงก์หรือว่าจาก คู่สัญญาหรือว่าเงินส่วนแบ่งที่คุณทำไปยังอาจจะยังไม่มากพอที่คุณจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแต่ก็ยังต้องบอกว่ายังอยู่ในภาวะที่ดีนะคุณยังไม่ได้ขาดทุนหรือว่าสูญกำไรนะครับเพียงแค่มันทรงตัวเท่านั้นเองนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเดินทางประชุมบ่อยแถวระยองแถวภูเก็ตแถวพังงาอะไรเงี้ยนะฮะบางครั้งบางทีอาจจะเป็นคนที่ ลงทะเลแล้วแพ้ลมทะเลเรื่องอะไรต่างๆก็ว่าไปนะฮะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระมัดระวังการความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการพูดคุยไม่เข้าใจกันหรือว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมต้องแนะนำว่าให้สงบปากสงบคำนิดหนึ่งนะครับบางครั้งคุณเป็นคนใจร้อนพูดจาตรงไปตรงมาเกินไปแบบขวานผ่าซากเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้คุณนะครับจะก่อให้เกิดเป็นศัตรูได้ง่ายบางครั้งบางทีเนี่ยคุณยังไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปว่าคำพูดแค่นี้มันจะทำให้ทะเลาะกันได้แต่กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้ถ้าในเรื่องความรักก็ต้องมองว่าแม้ความรักของคุณเนี่ยแฟนของคุณหรือว่าคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนนิ่งๆแต่คุณเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนใจวู่วามเพราะนั้นเนี่ยพูดอะไรไปทำร้ายจิตใจเขาทำให้เขารู้สึกเครียดอาจจะขัดแย้งจนกระทั่งไม่อยากคุยกับคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับทางด้านการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีเงินเข้ามาแต่มีรายจ่ายรออยู่เพราะนั้นจึงไม่ควรที่จะมีการลงทุนอะไรนะครับ แม้ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดนิมิตหมายที่ดีนะคุณอาจจะมีงานประจำแต่มีงานพิเศษงอกเงยขึ้นมาแล้วว่าธุรกิจของคุณกำลังก้าวไปได้สวยแต่ทำไมอยู่ๆหมอดูมาแนะมาทักว่าดวงของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมไม่ดี ก็ต้องมองกันอย่างนี้นะฮะว่าดวงของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับทางด้านการงานเนี่ยคุณโอเคคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตทางธุรกิจแต่บางครั้งบางทีคุณขาดความรอบคอบคุณใจร้อนนะครับคุณใจร้อนเกินไปบางทีบางครั้งพูดอะไรคิดอะไรก็คือคิดอะไรก็พูดไปแบบนั้นไม่สนใจคนอื่นจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคทำให้การงานของคุณมีปัญหาได้นะครับเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยจะอยู่คนเดียวในโลกเนี่ยมันอยู่ยากเพราะฉะนั้นจะต้องมีเพื่อนคอยส่งเสริมคอยแนะนำคอยบอกคอยสอนนะครับเราก็อาจจะไปทำร้ายทำลายน้ำใจของเพื่อนได้นี่คือปัญหาและอุปสรรคของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะครับเพราะนั้นเนี่ยเพลาๆลงมานิดนึงนะฮะจะลดความขัดแย้งลงมาได้เยอะทีเดียวนะครับทางด้านการงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้แม้จะมีไพ่ที่ปรากฏว่าการงานมีโอกาสก้าวหน้าก็ตามนะแต่คุณก็ควรที่จะแบบรอดูก่อนว่าบางครั้งบางทีเนี่ยดวงของคุณอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะขยับขยายอาจจะต้องรอไปในช่วงครึ่งปีหลังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะยังไม่รู้แน่นอนว่าจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่ทำอยู่เช่นว่าคุณเคยขายเครื่องสำอางของสวยๆงาม เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอาหารพวกชีวิตจิตอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้คุณเริ่มมีแนวความคิดที่หลากหลายมากขึ้นเช่นว่าอยากจะเอาไปขายในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอยากจะขยายสาขาแต่ยังหาที่หาทำเลไม่ได้อันนี้ก็คือจะเป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันเพราะนั้นจึงต้องบอกว่ายังไม่ควรที่จะตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ว่าสถานการณ์มันยังคลุมเครืออยู่ยังอึมครึมอยู่เพราะนั้นไม่เหมาะที่จะตัดสินใจหรือว่าขยับขยายกิจการนะครับและที่สำคัญเนี่ยคนที่เกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยต้องบอกว่าห้ามก็ห้ามไปเหอะครับเพราะเขาเป็นคนหัวดื้อนะครับไม่ค่อยจะสนใจใครเท่าไหร่นักใครจะว่าอะไรยังไงไม่สนเขามีที่ทางของเขาเขามีแนวทางของเขานะครับระมัดระวังนะในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านายนะครับถ้าใครที่ทำงานกินเงินเดือนนะครับ ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานคนที่เกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับขยับขยายก็ตามแต่ว่าได้ไม่เท่าคาดที่เราคาดคิดไว้เพราะเกิดปัญหาความกระทบกระทั่งความขัดแย้งกันเกิดขึ้นกับเจ้านายนะครับต้องบอกว่าเจ้านายเนี่ยแรกๆก็รักเราดีพอมาตอนหลังเริ่มไม่ชอบหน้าแล้วเป็นเพราะว่านิสัยใจคอของเราเนี่ยอาจจะดุดันนิดนึงพูดจาโผงผางตรงไปตรงมามีอะไรก็พูดไปอย่างนั้นและอีกกรณีนึงก็คือว่า ถ้าดวงไม่ดีจริงๆก็อาจจะไปจีบคนจีบสาวคนเดียวกันกับ กับเจ้านายนะฮะอันนี้ต้องระวังนะฮะจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เรื่องของการงานนะฮะจะมีปัญหาอุปสรรคขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกับพ่อแม่พี่น้องก็คนเกิดในเดือนมีนาคมก็ต้องระวังเช่นเดียวกันมาดูเดือนเกิดของตัวเองซิเป็นยังไงอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังนะคนที่เกิดในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหน่วยงานที่ทำช่วงเดือนมีนาคมการงานจะติดขัดการงานจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาไปเนี่ยผมต้อง confirm เลยว่าอย่าลงทุนอย่าเพิ่มเติมอย่าเพิ่งขยับขยายแม้ว่าธุรกิจเรามองเห็นแล้วก็ตามแต่ว่าเดือนหลังเดือนเกิดไปอาจจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะครับทางด้านความรักคุณเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาแม้ความรักของคุณจะโอเคนะฮะแต่ว่าคุณเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาประกอบกับความเป็นคนเจ้าชู้ความเป็นคนจริงใจคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้กับคู่ครองคนรักในช่วงเดือนเกิดของตัวเองนะครับโดยเฉพาะนับเริ่มไปตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะไม่มีเอกภาพในเรื่องของการเงินเพราะว่าทางด้านการเงินคุณจะติดขัดจะมีปัญหาคุณจะต้องวิ่งเต้นหาเงินและที่สำคัญเนี่ย การขอกู้แบงก์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผ่านยากในช่วงเดือนนี้ในช่วงครึ่งปีแรกของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมอาจจะเป็นเพราะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็นิสัยใจคอที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็น character ของคุณเองนะคุณอาจจะเป็นคนโผงผางดุดันเอาจริงเอาจัง บางทีบางครั้งเนี่ยเขาก็อยากเขาต้องการภาษาดอกไม้เราก็ให้เขานิดหนึ่งนะฮะมาดูเดือนเมษายนอ่านะครับเพราะนั้นต้องบอกว่าเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาปีนี้คนที่เกิดในเดือนมีนาคมงดเว้นการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงครึ่งปีแรกผมขอเตือนเลย นะครับเพราะถ้าคุณบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเออถ้าเราลงทุนคนเดียวเงินไม่พอกำลังทรัพย์ไม่พอควรหาคนมาร่วมลงทุนหา partner มาร่วมหุ้นนั่นแหละครับคุณจะเข้าสู่เหวหุบเหวนรกโดยตรงเพราะคนที่คุณชักชวนมาเนี่ยมันไม่ได้ซื่อสัตย์อย่างที่คุณคิดนะครับมันพร้อมที่จะทำร้ายทำลายคุณคือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับว่าเคยทะเลาะคุณเคยเกลียดคนรู้สึกเกลียดมากเลย นะฮะ แต่ว่าแซงทำดีด้วยเพื่อที่จะฉุดคุณให้ลงเหวหรือว่าให้ตกต่ำลงไปเพราะนั้นต้องระวังนะครับถ้าในเรื่องความรักเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาที่เดือนกุมภาพันธ์บางครั้งปัญหาในครอบครัวที่คุณกับแฟนกับสามีกับภรรยาเนี่ยทะเลาะกันเพราะคุณเป็นคนใจร้อนเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วระวังมือที่สามในช่วงเดือนเมษายนจะมีเข้ามานะครับเริ่มไปที่วันที่วันที่ห้าใช่ไหมห้ามีห้ามีนาถึงยี่สิบห้านะครับเจ็ดเมษายนระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมเจ็ดเมษายนเป็นต้นไประมัดระวังปัญหารักสามเศร้ารักซ้อนจะปรากฏขึ้นมาหรือว่าบางครั้งแอบเผลอไผลไปทำอะไรกับใครเข้าๆบางครั้งบางทีเกิดท้องเกิดไส้ขึ้นมาอันนี้จะมีปัญหาตามมานะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมมีนาเมษาไม่ควรที่จะมีการเริ่มต้นหรือว่าลงทุนหรือว่าขยับขยายหาคบหากับใครอยู่เนี่ยต้องทำให้ดีป้องกันให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายการงานก็จะมีปัญหาอย่าลงลงทุนกับใครคุณจะโดนเขาหลอกเขาคดโกงนะครับถ้ามีใครมาชักชวนทำอะไรก็งดไว้ซะก่อนนะครับมาดูเดือนพฤษภาคมนี้เป็นยังไง ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้นะครับกับในเรื่องของความรักนะถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ใจเย็นพอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณปรับความเข้าใจกันเดือนพฤษภาคมจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าคุณปล่อยเลยตามเลยเนี่ยมีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะขัดแย้งจะแยกกันอยู่ ถ้าในเรื่องของการงานก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มดีมากขึ้นนะครับเริ่มลงตัวมากขึ้นหลังจากที่คุณเหนื่อยมาตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพอย่างเข้าไปที่วันที่สามพฤษภาคมดวงการงานของคุณเริ่มดีขึ้นแม้จะยังนิ่งๆอยู่แต่คุณก็ยังคงเห็นเล็งเห็นงานนะฮะว่า ทางมันเปิดแล้วช่องโอกาสมันเปิดให้แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เสียบมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าในเรื่องของการงานแม้จะนิ่งแต่คุณเริ่มมองเห็นทางนะครับทางด้านการเงินก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วแม้จะไม่เยอะแต่คุณก็ยังพอถูถูไถไปได้บ้างดวงความรักถ้าขัดแย้งกันยังไม่รุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสปรับความเข้าใจกันปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะค่อยๆหมดไปในช่วงเดือนพฤษภาคมมาดูเดือนมิถุนายนนะฮะเดือนมิถุนายนเนี่ยมีการขยับขยายนะครับเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรื้อฟื้นนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องสร้างกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะต่อสู้กับงานที่กำลังจะเผชิญในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมปีนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยนิดหนึ่งนะฮะในช่วงครึ่งปีแรกต้องอดทนกายกับใจต้องประสานเป็นหนึ่งถ้าในเรื่องของการงานต้องบอกว่าไม่โดดเด่นเลยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะถูก drop ตำแหน่งเพราะเจ้านายไม่ชอบหน้าหรือบางครั้งบางทีก็คือเอกภาพสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเอกภาพในเรื่องของการเงินจะติดขัดการเงินมีปัญหาติดขัดแล้วก็ทางด้านการงานก็ต้องบอกว่าให้ผลดีกับคนที่ทำพวกอีเวนต์โฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เดือนมีนานะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถลาอะไรต่างๆต้องระมัดระวังนะครับปัญหาเรื่องรถจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ อันนี้คือชะตาชีวิตของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับผมหมอกฤษณ์ Surely สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะทราบชะตาชีวิตของตัวเองแบบเจาะลึกระยะการทำนายจากผ่านทางโทรศัพท์ก็อยู่ที่ สาม เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ สาม เดือนก็คือไพ่ อิลูมิเนตินะครับก็คือไพ่ทาโร่นั้นหนึ่งปีก็คือไพ่ oracle เพราะฉะนั้นสำหรับท่านไหนที่อยากจะ ดูไพ่ยิปซีกับผมแบบเจาะลึกตัวต่อตัวสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ก็ยังคงยืนยันคำเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดสร้างบุญนะครับทำบุญอย่างเดียวนี่ฮะตู้เงินอยู่ข้างๆนี้ตู้ทำบุญมีบุญไหนผมเอาออกไปทำเอาออกไปทำตอนนี้เก็บได้ก็เยอะแล้วนะฮะก็พยายามที่จะเอาไปทำบุญกฐินในปีนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามชมแล้วก็เม้นเข้ามานะครับมีทั้งด่ามั่งทั้งอะไรมั่งทั้งตำหนิตีเตียนอะไรต่างๆก็ต้องขออนุญาตนะฮะใช้คำเบาๆกันหน่อยก็ได้นะครับใน <laughs> นะสงสารผมนะยังพูดไม่เก่งนะครับบางครั้งบางทีนะฮะยังพูดไม่เก่งยังพูดไม่เพราะยังบางครั้งก็คือยังไม่ค่อยแตกฉานสักเท่าไหร่นะครับต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกๆท่านไว้นะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านก็ขอบคุณที่ให้การอุดหนุนให้การต้อนรับกับหมอกฤษณ์ Surely คนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆตามมาเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ การติดตามรับชมขอบคุณมากครับขอให้คนที่เกิดในเดือนมีนาคมมีแต่ความสุขนะหมั่นไหว้พระสวดมนต์นะครับทำบุญเยอะๆนะฮะปีนี้นะครับและโชคดีจะเป็นของคุณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ